เอาละครับผมกราบสวัสดีครับผมนะครับ Lasnova นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยเหมือนเดิมนะครับผม อ่าฮะวันนี้ บอกเลยว่า เปรี้ยงๆ ครับผมอ่าแล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่หกสิบแล้วนะครับก็คือครบสองเดือนแล้วนะครับที่เราเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยมานะทุกคนเออ แล้ววันนี้นะครับจากที่ผมบอกทุกคนว่าอีกสามวันใช่ไหมแล้ววันนี้ผมมาแล้ว นะครับผม ร้อยแปดสิบใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเออ นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ผมเอามาจากสำรวจมิติตรงนี้นะครับที่ผ่านด่านตรงนี้นะครับแล้วก็ได้มาเนาะเออ ก็อันดับอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ร้าน CookieLand Shop นะครับร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเนาะเออแล้วก็เติมสนุกนะครับไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One Punch Man Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม นะครับผมแล้วก็นี่นะครับ เพชรนะครับผม เจ็ดครั้งเลยนะครับผมเออแล้วก็ market นะครับ ตัวละวันนะครับ ช็อกโกแลตเก้าสิบสองครั้งนะครับกระเป๋าม่วงกดสองรอบเนาะ แล้วก็ทองหนึ่งรอบนะครับผมทำ quest เนาะโอเควันนี้เรามาดูกันนะครับผมว่า ร้อยก่อนร้อยแปดสิบใบเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับผมเออแล้วก็เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ โอเค ร้อยแปดสิบใบนะทุกคน อ่าคือหนึ่ง สอง สามนะครับ เราต้องขอก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมไม่มีอะไรให้เลือกแล้วนะครับตอนนี้เออแต่ก่อนอื่นเปิดตรงนี้ก่อนปึ้ม ปึ๊บ เอช พี ลด damage เฮ้ย ได้ใช้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย ลองดูเซตพูลีก่อนนะครับที่เราจัดไว้ให้เนาะ ไม่ใช่เนาะก็เป็นอันนี้โอเคใส่แทนเลยนะครับผม กางเกงไหนเรายังไม่มีเลือดนะทุกคนไอ้มีมีมีเลือดมีเลือดอันนึงโอเคใส่อันนี้แล้วกัน นะครับผม ทานทานเนาะก็โอเคนะครับ โอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ ร้อยแปดสิบใบนะครับทุกคน ร้อยแปดสิบใบเลยนะครับแบบเป้งๆนะครับผม แบบคือลือคือลือ นะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะครับก็ เดี๋ยวกันนิดนึงปึ๊บ ไปเลยครับปึ๊บ มาดูกันครับ หมัดแรกครับ ใส่เพิ่มเสียงก่อน มาแล้ว หืม ไม่มีอะไรเลย นะครับ ไม่มีอะไรเลยม่วงนะครับปึ่ม โอเค โล ที่สองนะครับผมไป โอเจนจ้ะเน่โอ้โหลื่นไหลลื่นไหลลื่นปลื้ดปลื้ดปลื้ดนะครับ ทำไมนะ ขอหินปีศาจหน่อยได้ไหม ขอหินปีศาจกับลูกแก้วหน่อย อยากได้ร้อยแปดสิบใบอยากได้ part สอง ให้ได้หรือเปล่า ร้อยแปดสิบใบ อยากได้ part สอง โอ้โห เฮ้ โอ้โห ม่วงอีกแล้วทุกคน เราต้องย้ายปะเราต้องย้ายสายปะ คือมันไปสามสิบใบละยังไม่มีอะไรมาเลยมันยังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราเลย ครับขอย้ายย้ายสายก่อน ครับไปสายสี่แล้วกันครับเออสายสี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ้ม ไป สายสี่ สายสี่ โอ้สายสี่ก็ยังลื่นอยู่เหมือนเดิมอึ้ม โอ้โหม่วงอีกแล้วทุกคน ฮึบฮึบ โอ้โห ว่าเราต้องแก้เคล็ดว่ะ สิบใบ แก้เคล็ดเกโลกิโลนะครับเราต้องทำนะเออ ได้เลือดเพิ่มมาด้วยนะครับเกโลกิโลของเราเนาะ อันนี้ก็ไหลลื่นเหมือนกันนะทุกคนให้ไหมเนี่ย อุ้ย สีทองว่ะทุกคน พอมาตั๋วม่วงเป็นสีทองว่ะ โอ้โห โอเค ไปเมื่อกี้นี้เห็นไหมตัวดำเห็นตัวม่วงไหม ตัวดำเห็นตัวม่วงไหมอย่าน้อยหน้าตัวม่วงนะตัวดำ อย่าน้อยหน้านะ อย่าน้อยหน้า อย่าน้อยหน้านะโอ้โห คืออันนั้นกดแค่สิบใบ อันนี้กดไปแล้วห้าสิบใบ มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย เออมันใช่ไหมเนี่ย มาสิมาหน่อยมาเถอะมานะ มาซะดีๆฮึบ ไปเอง ทองอำลำโอ้โห ผมว่าไม่น่าใช่อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งนะครับ หกสิบใบมาหนึ่งมาหนึ่งหินมาหนึ่งหิน สิบใบมาหนึ่งหินวะ ฮึบ เอง ทองอำลำโอ้โหหกสิบใบมาแค่หนึ่ง เจ็ดสิบใบแล้วนะ กดครั้งที่สิบตรงนี้เลย กดครั้งที่สิบเลย โอเจนจาเนฮึบรอจังหวะกระตุกกระตุกทุกคน หรือคิดไปเองกระตุกหรือคิดไปเองเอ้าไม่ได้คิดไปเองครับเอามาลูกแก้วมาลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้ว อืมโอเค ผมยังไม่มีตัวโอเคโอเคก็ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าโอเค เพราะผมผมยังไม่มีตัวเนาะ เออ ยังไม่มีตัวยังไม่มีตัวอ่ะมามามา แถมหน่อยได้ไหม ไม่แถมเลย นะครับกดที่ อัน ครั้งที่ร้อยสิบ ร้อยสิบนะ ร้อยสิบ เองร้อยสิบปึ๊บโอ้โห อยากได้ทองอำลามครับอยากได้ทองอำลามอ่ะมีไหมมีไหมมีไหม เห็นคนอื่นได้ดวงโคตรดีอ่ะ อย่างเช่นแบบเออคุณหลานมาอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบแปดใบเกือบ part สองอ่ะ ร้อยแปดสิบใบเกือบ part สองอ่ะได้เปล่า โอ้โหม่วงอำลาม ม่วงอำลาม โอ้โห เหลือแปดสิบใบแล้วนะ เหลือแปดสิบใบแล้วนะ จะมาไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมาไหมเนี่ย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  เจ็ดวันเนี่ย เจ็ดวันวันดีนะ ไปกดที่เชิญ เจ็ดวันวันดี เจ็ดวันวันดีเริ่มต้นวันจันทร์วันดีไปวันของทุกคนวันจันทร์เว้ยเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยโอ้โหฟ้าเลยทีนี้อ้าว
暴れられるのも面倒だしな。
เป็นตัวเดียวน่ะ กดผิดแต่โอ้โห อาจจะเป็นเคสก็ได้นะทุกคน ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ เป้ง โอ้โหไม่มีโค้งไม่มีเคสอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่มีโค้งไม่มีเคสอะไรทั้งนั้นน่ะ กำลังเข้าสู่โลกแบบนี้ แต่ว่ารอบนี้เราอาจจะได้ แต่ว่ารอบนี้เราอาจจะได้ พึ่งไปหมด พึ่งไปหมดรู้ไปหมดเอ้าเมื่อกี้นี้กำลังโหลดแสดงลูกแก้วมาโผล่ลูกแก้ว อ่ะ มาหนึ่ง มาหนึ่ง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  คือเราสุ่มไปกี่รอบละ ดูสิ ผมกำลังเข้าสู่โลกแบบนี้ กำลังเข้าสู่โลกแบบนี้ ใช่ไหม สุ่มไปทั้งหมด ร้อยยี่สิบ นะครับ ขอกดทีละรอบนะครับทุกคนตอนนี้ให้มันหย่อนๆกันนะครับผม อ่ากดทีละรอบให้หย่อนๆนะกดข้ามไปเลย อืมโอเค แบบกดข้ามแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเออ อันนี้คือแบบ จะมาก็มาอะไรเงี้ยเฮ้บโอเค โอเคโอเคโอเค เฮ้บเฮ้บ โอ้โห มาทำไมให้อายบ้านน่ะ โอ้โหย
吹雪様、
โอ้โห
どちらへ？
จะครบแก๊งละจะครบแก๊งของ ของฟูบุกิละจะครบแก๊งละจะครบแก๊งละ อือหือ จะครบแก๊งละ โอ้โห มา โอ้โห มา
暴れられるのも面倒。
โอ้โห รอบนี้แหละต้องมา
ぷく。
โอ้โห จึ๊กกือ เดี๋ยวก็โดนผ้าพันคอ เอ้ย เดี๋ยวก็โดนเน็กไทรัดตาอีกสล็อต เดี๋ยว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  สีม่วงว่ะ มีความความยุติธรรมด้วย
今日は歌手として新曲の宣伝に来。
เออ ไปเว้ย ไปเว้ย มาเว้ย ข้ามเลย ฮึบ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 มาปั๊มโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนไป ไปต่อ ไปต่อ ฮึบ แบบรวดเร็วเมื่อกี้นี้ ตื้มอำลามโอ้โหไม่มาว่ะ ไป เปิดต่อ จะมาไหม หมัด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  อืม หมัดนี้ต้องโคตรเกลือ โคตรเกลือ โคตรเกลือผมบอกเลย โคตรเกลือนะครับ ไม่มาจริงเหรอวะลูกแก้วน่ะ ไอ้ลูกแก้วน่ะ ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วต้องการลูกแก้วเออ ลูกแก้วได้ไหม ลูกแก้ว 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 ลูกแก้วโอ้โห ลูกแก้วอยู่ไหน ไม่ต้องมาขำ ไม่ต้องมาขำอุ้ย เอ้า มาพร้อมกันเลยสินะ มาพร้อมกันเลยสินะเหลือสิบใบครับทุกคน นะครับถ้าเราเปิดอีกเนี่ยก็ได้อีกนะครับก็ซัดไปเลยนะครับ ก็ อีกหนึ่งลูกแก้วไป หยวนหยวนไป อีกหนึ่งลูกแก้วไปหยวนหยวนไป อีกหนึ่งลูกแก้ว พออีกหนึ่งลูกแก้ว อีกหนึ่งลูกแก้วนะแต่ตามมาอีกหนึ่งลูกแก้วอีกหนึ่งลูกแก้วอีกหนึ่งลูกแก้ว หนึ่ง ลูกแก้วเพียงเท่านั้นโอ้โห แค่หนึ่งลูกแก้วอะ จบไปเป็นที่เรียบร้อย ปั๊ม เออ หินเรามีห้านะครับลูกแก้วก็มีสองนะครับตอนนี้ขาดลูกแก้วอีกหนึ่งลูกแก้วนะขึ้น part สองได้นะครับผม ก็ปะ ไปปั้นกัน นะครับปลุกตื่นเลยนะฮะ ไปหนึ่งนะครับผม ไปอีกหนึ่งนะครับผม หนึ่งหมื่นแล้วไป หมื่นห้านะครับ ปึ้ม โอเคเพิ่มมาสองหมื่นแล้วก็ปลุกตื่นกันเลย นะครับผม ปี๊ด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  ปังเกียร์โรงเกียร์โร่นะครับได้เปลี่ยนคอแล้วนะครับผมอ่า นี่ฮิวนะครับผมมา เกียร์โรเกียร์โร ยู อาร์ นะฮะโอเค ก็ถึงคราที่เราต้องปั้นนะครับทีนี้ นะครับ มีอะไรไหมที่เราต้องใช้ ก็มีนะครับคือผม อ่า หมกหมกของไว้ให้เนี่ยเยอะมากนะดองของดิเออ นี่เลยนะครับผมก็จะมาแทน ทางของตัวนี้นะครับผมก็ใช้คอของเกียโรเกียโรเลยนะฮะก็ทีจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะฮะ ใส่จับแบบนี้แล้วกัน แบบนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เมื่อกี้เนี่ยพลังเราห้าล้านนะ เรามาดูว่า เราปั้นเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับผมโอเค ได้ใส่ไปใส่เต็มนะครับ คือผมดองไว้ให้เยอะอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ ไป นะครับผม ปึ้ม ปึ้มปึ้มปึ้ม ตัดเต็มตัดนัวนะครับ ปึ้ม ปึ้ม โอเค ปึ้มนะครับ ปึ๊บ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  เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆเว้ยนะครับผม ปึ๊บ โอเคหมดใส่ไปครับ อยากให้กดแบบกดอัพทีเดียวเลยแล้วอะเออเหมือนมันเหมือนว่าต้องเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ จะได้อัพแบบปึ๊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 บเลยนะครับอัพเร็วขึ้นนะครับ โอเค อุ้ยขาดนะทุกคน ขาดอันนี้นะผมไม่ได้หาวะ เออ ไม่หานะครับอันนี้นะครับนะครับเดี๋ยวเรา มาจับนะครับอันนี้นะฮะ ก็ มาดูที่ skill นะครับก็อัพไปเลยนะครับตอนนี้ part หนึ่งอยู่นะ ซัดไปเลย ซัดไปเลยนะครับ ดอกให้เยอะนะครับผมอันนี้ สองพันเลยนะครับไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า ไอพอก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซัดเพิ่มนะครับ ปึ้ม นะครับไป ดีเพิ่มขึ้นอีกโอเค ตัดอีกครับเบลหกแล้ว เจ็ดแล้วนะครับผม อัพอีกครับ ยาวๆครับ เจ็ดแล้วครับ แปดครับผม แล้วเก้าครับผม ซัดต่อครับ ซัดต่อเลยครับ ปึ๊บเก้าสิบครับผม สิบแล้วสิบเอ็ดไปเลยครับผมซัดต่อครับซัดต่อ เออหมดหมดไม่เป็นไรหมดซื้อเพิ่มครับหมดซื้อเพิ่มครับทุกคน นี่หมดซื้อเพิ่มนะ ไปซัดต่อครับซัดต่อ เพิ่ม limit สิบสองครับผม limit สิบสามครับผมเออ เอาให้สุดเอาให้สุดนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัพกันต่อนะครับตรงนี้นะครับ โอเคดาวเนี่ยน่าจะได้ประมาณ สามดาวไหมเออ นะครับ ปึ้ม โอเคน่าจะได้ประมาณ อุ้ยเกือบนะทุกคนเกือบนะ เออไป ปึ๊บ อ่าก็ อีกประมาณไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวขึ้นสี่ดาวเหลืองนะครับผมก็เปิดอันนี้ก็ต่อเลยนะครับผม นี่ผมดองไว้เยอะมากทุกคนเห็นไหม อ่า ตัดไปนะครับ โอ้โหอาจจะไม่ถึงว่ะทุกคน เออ นะครับเพราะว่าผมเอาไปลงแต่กาโร่นะครับ ยังไม่ได้ลงนี่เลยนะครับ ไล่นะครับตัดป้ายตัดป้าย คดิกสามนะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะเออเพราะว่าผมลงกาโร่เดียวเลยเห็นไหม ผมลงกาโร่เดียวเลยนะครับเพื่อที่จะทำห้าดาว ให้ passive skill เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับชำนาญลดหลีกเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคมาดูประวัติครับตรงนี้เออรับได้อีกห้านะ ก็ ขาดอีกเจ็ดนะครับผมโอเค ต่อไปปลดทักษะนะครับคือดองไปเยอะมากดูดิ เจ็ดสิบสามนะครับผมทุกคนอ่า โอเคไปอัพต่อครับอัพต่อครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับไปครับ ไอ้ต้องเวลเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ลักษณะหนึ่งเวลสี่นะ โอเค อันนี้นะครับสอง สามละสี่ครับผมปลดครับ เอาไม่ผ่านนะครับอันนี้ปลดใหม่ครับเป็นเวลสี่นะครับ เดี๋ยวต้องปลดเป็นสี่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปปลดนะครับ ปลดมาก่อนอันนึงปึ้ม นะครับใส่เป็นเลือดนะครับผมทุกคนอันนี้นะครับก็มีอยู่แล้ว ตึมนะครับผม โอเคไปเอาไปอันนี้นะครับ ประวัติเพิ่มไม่เออได้มาอีกห้านะขาดอีกสองมาทุกคน มาจากไหนวะเนี่ยอีกสองเนี่ยทุกคน อ่านี่ไง นะครับผมโอ้โหเว้ย คนมันดวงจะดีขึ้นสี่ดาวนะครับผมไป ปึ้มนะครับ โอเคตอนนี้ก็ขาดอันนี้อีกเพียงแค่ สามเท่านั้นพรุ่งนี้นะครับผมเออพรุ่งนี้นะครับ กองต่อไปนะครับเป็น ของนะครับผมที่เราต้องใส่ให้แล้วก็ เอาของฟุบุกิมาเลย
ほんと、私がいないとダメね。
นะครับผมอ่า เป็นนี่เดี๋ยวนึง ก็ฮีโร่นะครับก็ จะเป็นอันนี้นะครับ ฟุบุกิแทนเนาะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นโจมตีเลยนะครับผมว่ากิโลกิโลเนี่ยต้องใส่ เอช พี นะครับผม โอเค ใส่ เอช พี ไปนะครับ เอช พี ไปนะครับผม นี่ก็ไม่มี เอช พี เลย เอาเป็น นี้แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรามาอัพกันเลยนะครับตรงนี้ ได้ เอช พี ไหมได้โจมตีนะครับผม โอ้พลังป้องกันนะครับอันดูตรงนี้ โอเค นะครับก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาเป็นสีทองนะทุกคน เออมันยังไม่มีนะครับ เป็นสีทองเนาะ
昨日より強い。
เทคนิค นู่นนี่นั่นก็เอาไว้ตรงนี้แบบนี้แหละครับ
やるね、この大予言。
นี่ก็จะเปลี่ยนกัน จะโจมตีก่อนนะครับอันนี้ โอเค ก็ใส่เป็น โจมตีแล้วโอเค ต่อไปเป็นเกียร์โลเกียร์โลก็เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับตัวนั้น แค่ตรงนี้หมดแล้วนะครับเป็นของนะครับทีนี้ก็
殺された男子たちの恨みは
ถอดของ พลิพลิเลยนะครับที่เป็น
俺が晴らす。
เอช พี เนาะ ใส่ไปครับ เอช พี ปึ้มนะครับผมอีกหนึ่ง เอช พี อยู่ไหนโอเค เอช พี ตรงนี้นะครับใส่ไปเลย อีกหนึ่งก็เป็น เอช พี เอป้องกันนะครับ ปึ๊บ เอช พี อัตราลด damage นะครับปึ้มนะครับแล้วก็ซัดไปเลยครับ หกสิบนะครับผมซัดไปหกสิบพอนะตอนนี้ โอเค หกสิบนะ หกสิบนะครับโอเค ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับใส่สุดครับ ไปครับใส่สุดเลยครับมีเยอะครับมีเยอะ ไปสิบสองครับผมไป ใส่สุดเลยครับอันนี้มีเยอะครับ ไปครับไป ไปสิบสองครับผมอ่า ยาวครับอัพไปครับปื้มนะครับ ปื้มนะครับ ไอ้ปื้มนะครับเต็มที่เต็มเหนียวเต็มจัดๆนะครับปื้มนะครับได้แค่นี้ก่อนนะครับผม เออ ต่อไปครับ ให้กาโร่ก่อนเดี๋ยวกาโร่น้อยใจครับ ปื้มนะครับเดี๋ยวกาโร่น้อยใจนะ ให้มันเท่ากันนะครับผมตอนนี้ ปื้มนะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับเกียร์โลเกียร์โลของเราเนี่ยก็ขาดอีก สามหินนะครับแล้วก็หนึ่ง ลูกแก้วนะครับผมอ่าคือแบบเสียดายมากๆนะเออ ไม่งั้นเราได้ part สองแบบโหดสุดๆนะครับผมเออก็อัพ status ตอนนี้ครับเลือดอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นไอ้หนึ่งเออถูกแล้วนะครับผมความเร็วสองสามห้านะครับผมอ่า อัตราที่คอนนู่นนี่นั่นนะครับก็อัตราต้านทานเนี่ยยี่สิบสามนะครับผมอัตราบล็อกห้าสิบหกเลยนะครับผมต้านทานก็อยู่ที่แปด เปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาอัพตัวนี้ก็อัตราต้านทานเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมไปลงอันนี้นะครับเดี๋ยวไปเล่นอันนี้มาปลดนะครับผมแอบ ก็ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาทีมเนาะเออนี่ อันนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองสู้กันก่อนไหม เดี๋ยวลองสู้ดีกว่า โลกร้ายครับคุณหลานมานั่นเองครับ ลองไปสู้ดูซิว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับโอเคพลังของคุณหลานมาเนี่ยอยู่ที่เก้าล้านสามแสนเลยนะครับผม อ่าโอเคการลงเปิดก่อนนะ เป้ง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  เป้งนะครับห้าล้านนะ โอเค เปิดขึ้นกันมาปึ๊บนะครับ ไล่โจมตีหรือเปล่าไม่มีไล่โจมตีครับ โอ้ damage โคตรแรงอ่ะโอ้โห หายทั้งทีมเลยยังไม่ได้ใส่ skill อะไรเลยนะ โอเค ผมเป็นยังไม่น่าไหวนะครับตอนนี้ของผมนะ เออเอาตีมา ตีมาเป้ง แล้วพลังเขาเยอะเกินไปเราอาจจะไม่ไหวนะครับอันนี้เออ นะครับก็คาโลฟาดคืน อืมอืม เออนะครับก็อาจจะแพ้นะครับอันนี้ สู้กับพลังโหเยอะเยอะกว่าเราเยอะเกินนะครับเดี๋ยวเราหาพลังแบบ สูสีสูสีกับเราดีกว่า คุณ เอช เค นะครับนี่ พลังสี่ล้านห้าแสนนะ อ่าปะ แต่ว่าของเขาเนี่ยกิโลกิโลสี่ดาวเหลือง ดาวม่วงนะครับของผมเนี่ยยังไม่มีสักเอ้ยน่าจะมีแค่หนึ่งดาวม่วงนะครับผมอ่า เย่เปิดก่อนเลยครับจังหวะนี้ ปึ๊บ เป่ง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  เป่งนะครับหกสิบห้าล้านนะตัวนี้ลงเป็นแดงนะครับตีขึ้นมา อึ้มแปดแสนนะ ยังไม่นอนยังไม่นอนคาโลฟาดคืน โอ้มร้อยยี่สิบสามล้านนะครับ เอาละฝั่งนู้นเปิดขึ้นกลับมาฮิป ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะ สองนะครับผมอ่า คือเกียโลกิโล part สองนะของผมเกียโลกิโล part หนึ่งนะครับผม
いいと思うよ。
วัดกันไปเลย วัดกันมัดต่อมัดเลย อ่ะ ไปครับซัดคืนครับ ซัด อ่าไม่มีลูกไฟครับจบเลยครับแบบนี้ โดนหักลูกไฟนะเออตอนนี้เขามีลูกไฟเล่นนะแต่ผมไม่มีนะตอนนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อนะฮะ เออ แพ้นะครับโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่า คือเกียร์โลกิโล part สองอะเด้ นะครับนี่ part สองนะครับหักลูกไฟเรานะ เออ โอ้โหเป็นนวดคุณซีโร่อาร์ยังไม่มี ตอนเอาจริงดีกว่านะครับนี่ ซูซีกับเราอยู่นะครับผมอ่ะซูซีซูซีอันนี้ซูซีซูซีนะ แล้วพลังผมเยอะกว่านิดนึงนะครับผมของเขาสามล้านแปดประมาณสี่ล้านนิดๆนะครับ ผมเปิดก่อนอยู่แล้วครับ ไปตัดเปี้ยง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  เปี้ยงนะครับสี่สี่ล้านนะทุกคน โอ้คลิปนี้ยาวเหยียดเลยนะครับคลิปนี้นะครับเพื่อทุกคนนะครับ เปี้ยงนะครับเจ็ดล้านนะยังไม่แดงนะ ตัวนี้ผมเปิดคืนกลับไปนะครับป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 ับนะครับหนึ่งแสนนะครับ โอเค เกียโลเกียโลดูเบิกตาดูเบิกตาดู เอาแดงไปแล้วครับแดงไปแล้วแดงไปแล้ว
が俺の肉体を見ている。
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลย เติมความเร็วมาปุ๊บ ปุ๊บ บล็อกนะครับติดบล็อกนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ อีกาซาไนไปอีกนะครับเก้าหมื่นนะฮะ เอาลงไปแดงแล้วครับอ่ะลดลด damage ulti นะครับ ตีคืนเออ damage สองนะครับแล้วก็ตายไปเลยนะครับจังหวะนี้ ฟินิกตื้มแล้วก็น่าจะเกี่ยวไปนะครับเรียบร้อยนะครับผม โดนเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วก็มาใหม่นะครับผมเออ ฟาดคืนฟาดคืนฟาดคืน เองสี่สิบล้านนะครับเออเอาซี่เอาซี่เอาหน่อยเอาซี่เอาหน่อย เอ็มสามสิบสามล้านนะครับโอ้ยเกียร์เราเกียร์เราผมยังยืนอยู่นะใส่ของเลือดนะครับอึ้มติดล็อกติดล็อกนะครับผม โอเค เลือดยังเท่ากันอยู่นะครับเลือดยังคูณสามอยู่เลยนะ เลือดเขาคูณสองแล้วนะครับผมอ่าของผมยังมีโล่นะครับของผมยังมีโล่นะ เพราะมันยังไม่มีโล่นะครับโอเคโล่ผมหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีของ เพื่อลอยดาร์กชายอยู่นะครับที่เป็นโล่อ้อมตัวนะครับอ่า ตัดไปไปเองหนึ่งแสนนะครับ โอเคยังยืนอยู่ ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ โอเค เลือดผมยังเยอะกว่าอยู่นะครับตอนนี้ ไปเปี้ยงสองแสนแปด ตัดขึ้นกลับมา เปี้ยงแสนเจ็ดนะครับก็ซัดกันไปครับ เออ เออหนึ่งแสน เออ เออแสนสองนะครับโอ้โหเลือดยังคูณสองอยู่นะครับทุกคน เดือดเดือดเดือดโอ้โหตอนนี้ damage ไม่เข้าครับ damage สิบครับ damage เข้าสิบนะครับเมื่อกี้นี้เห็นไหม damage เขาเข้าผมแล้วนะเป้งสองแสนเจ็ดนะครับ โอเคฟาดคืนปืบปืบ เป้งนะครับสองแสนแปดนะครับตอนนี้ ฟาดมา เออหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดเลือดผมเยอะกว่านะเลือดผมจะคูณสองนะครับตอนนี้ หมัดต่อหมัดเว้ย หมัดต่อหมัดเว้ยสู้กันหนึ่ง turn สิบเลยวะ เออ สู้กัน turn สิบเลยวะทุกคน turn สิบ turn สุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหติดบล็อกติดหลบหลีกนะเมื่อกี้นี้ damage แทบจะไม่เข้าเลยนะครับเห็นไหมทุกคน เนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามีชำนาญการหลบหลีกนะครับของของเกียโรเกียโลนะครับก็แพ้แพ้เพราะอะไรแพ้เพราะเลือดนะครับอ่า เห็นไหม นะครับก็ถ้าเราเนี่ย up เยอะกว่านี้เนี่ย ได้สุดกว่านี้นะครับผมแล้วก็ ศึกดวลเนี่ย เราสู้ไปแล้วเดี๋ยวเป็นเปลี่ยนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเปลี่ยนลานประลองก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมมาจัดสุดให้ดูนะครับผมว่าจะแบบ โหดเดือดดีเดือดขนาดไหนนะครับทุกคนอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับพร้อมกับไซตามะ พื้นๆนะครับผมบ๊ายบาย